ดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณนุ้ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
เอาล่ะ มาอัปเดตภาพตลาดกันสดๆร้อนๆตอนนี้เลยพี่บ๊วยคะ
ครับก็วันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยก็ยังคงชะลอตัวต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถ้าเอาจริงๆนะตลาดหุ้นไทยวันนี้
ค่ะ อืม
ถ้าตัดเดลต้าออกไปเนี่ยวันนี้เราบวกนะ
ค่ะ
เรา
โหตัวเดียวเลยเหรอ
เราได้ใช่เราจริงๆเราได้ตัวของทางปตทตัวไทยออยล์
ค่ะ
ตัว ไอ อาร์ พี ซี อย่างเงี้ยนะครับที่
อืม
มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตัวของ เอ โอ ที หรือว่าตัวของทางปตทสผเองก็แล้วแต่เนี่ยนะครับแต่ว่าวันนี้เดลต้าลงอีกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงไปถึงแนวรับที่คุยกับพี่ม่อนเมื่อเช้าเลยเมื่อเช้าเรามองว่ามีหกร้อยแล้วก็ห้าร้อยแปดสิบนะครับลงมา
ค่ะ อืม
ถึงเลยนะครับก็เลยทำให้วันนี้ เซ็ต Index ปรับตัวลดลงแต่ว่าถ้าดูจริงๆบรรยากาศไม่ได้แย่เลยนะครับเป็นหุ้นบวกเนี่ยเจ็ดร้อยตัวนะหุ้นลบแค่เก้าร้อยตัวก็ไม่ได้ดูแล้วเป็น
ค่ะ
sentiment ลบเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเราดูนะครับในส่วนของสัญญาฟิวเจอร์เองคุณนุ้ย
อืม
นะครับ
ค่ะ
สัญญาฟิวเจอร์เนี่ยก็ย่อลงจากแรงกดดันของตัวเดลต้าแหละนะครับเราก็ให้วาง short ไว้เมื่อเช้าก็อาจจะค่อยๆทยอยปิดทำกำไรนะครับก็ดูโซนตรง เก้าเจ็ดห้า เก้าหกห้า ประมาณนี้นะครับยังไม่ได้คิดว่าจะลงแรงมากแต่
ค่ะ
คิดว่าต่างชาติเนี่ยน่าจะเริ่มทยอยปิด long ทำกำไรในส่วนที่เขา long มาตั้งแต่เดือนที่แล้ว หกหมื่น กว่าสัญญาต้นเดือนที่ผ่านมาก็ยัง long นะแต่เริ่มที่จะมีการปิด short ทำกำไรมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับอันนี้ก็จะบ่งชี้ถึงว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยผมว่าเซ็ตไม่น่าไปไหนนะครับน่าจะอยู่ในภาวะแกว่งในกรอบจำกัดแล้วก็อาจจะมีซึมลงมานะครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของนับวันนี้แล้วก็เป็นภาพที่มองต่อไปให้กับ
ค่ะ
นะครับพี่ๆน้องๆทางบ้านได้ฟังกันนะครับ
โอเค เอาล่ะ ทีนี้เมื่อเช้านี้มีพูดคุยถึงหุ้น long หุ้น short กับพี่ม่อนไปมาอัปเดตราคาตอนนี้กันหน่อยละกันนะคะ ไปเริ่มกันที่หุ้น long ละกันเนาะ พี ที ที จี ซี ค่ะ
ครับเอ่อ พี จี ซี นี่ก็เอ่อตอนนี้เมื่อเช้าไฮ หกสิบเอ็ดจุดสองห้า เลยนะนะครับแล้วก็เราช่วงบวกมาหน่อยแต่ก็ผมว่าทรงยังมีโอกาสที่จะขึ้นไปปิดแกปตรงบริเวณหกสิบสองบาทได้
ค่ะ ค่ะ
ทรงยังอยู่นะครับแล้วถ้าดูเนี่ยกลุ่มปตททั้งกลุ่มเนี่ยก็ฟื้นหมดนะครับ
อืม
ก็น่าจะฟื้นต่อไปได้ครับมีอยู่ก็ถือต่อครับ
มีอยู่ถือต่อนะ ได้เลยค่ะ อีกหนึ่งตัว ที วี โอ
ครับ ที วี โอ เนี่ยก็ตอนนี้ขยับบวกขึ้นมาเล็กน้อย
ค่ะ
ก็ผมว่ายังฟื้นได้เหมือนกันนะครับก็มองโซนปิดแกปตรงบริเวณสามสิบสี่บาทเพราะว่าแนวรับตรง
ค่ะ
สามสิบ สามสิบเอ็ด บาทเนี่ยก็ถือว่ามั่นคงดีแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปหุ้น short เนอะมี ฮาน่ากับ เค ซี อี ค่ะ
ครับเอ่อตัวฮาน่ามีลงไปเจ็ดสิบสามบาทนะครับนี่ก็เด้งขึ้นมาบวกนะครับก็ผมว่าทรงถ้าเด้งยังไม่พ้นเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็ยังดูน่าจะยังมีโอกาส
ค่ะ อืม
ฟื้นไปได้ไม่ไกลนะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
ฮาน่าแล้วก็ตัว เค ซี ก็ลงไปโลเจ็ดสิบแปด สองห้าเนี่ยเด้งขึ้นมาแปดสิบเหมือนกันนะครับก็ยังไงสองตัวนี้ลองดูแล้วกันนะครับว่าให้
ค่ะ
stop loss ไว้ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับถ้าเกิดมันไม่ลงจริงๆนี่ก็ต้องฝั่ง short ต้องออกมาก่อนนะครับ
โอเคเอาไปต่อกันที่ราคาทองคำเลยค่ะพี่บ๊วย
ครับในส่วนของ
ทองคำจ้า
ราคาทองคำนะครับ ก็มองนะครับว่า ยังอยู่ในภาวะซบเซาครับจากความกังวลในเรื่องของการที่เฟดเนี่ยอาจจะเริ่มประกาศไทม์ไลน์ในการทำ
ค่ะ
คิว อี tapering ในการประชุมสัปดาห์หน้า
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราดูเนี่ยแนวโน้มเงินเฟ้อเนี่ยก็มีแนวโน้มเร่งตัวขึ้นนะครับการประกาศตัวเลข พี พี ไอ พุ่งขึ้นเกินคาดเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับคุณนุ้ย แล้วก็คืนนี้มีตัวเลข ซี พี ไอ Core ซี พี ไอ เนี่ยต้องต้องต้องดูว่าถ้าเกิดพุ่งขึ้นเกินตัวเลขคาดการณ์ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการคุมเข้มใน คุมเข้มนโยบายของเฟดเนี่ยแน่นอนมันกดดันทองคำนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
มอง ทางเทคนิคเนี่ยก็ถ้ายังเคลื่อนไหวใต้กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ย นะครับยังดูไม่ดีแล้วอาจจะซึมลง
ค่ะ
เป้าทดสอบหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดหกห้านะครับชะลอตัวเน้นฝั่ง short สำหรับตัว จี โอ ยู สองหนึ่งครับ
เน้น short นะคะ เอาล่ะ
ครับ
ครบถ้วนพี่บ๊วย ทีนี้เริ่มมีคำถามจากพี่ๆนักลงทุนมาแล้วพี่บ๊วยช่วยตอบให้หน่อยแล้วกันเนาะ
ครับ
อ่ะมีถามมาท่านแรกวันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะคะ
ได้ครับ
อวยพรสุขสันต์วันเกิดนะคะ แล้วก็มีถามมาให้พี่บ๊วยด้วยว่า จี พี เอส ซี ค่ะ ยืนไหวไหมแถวนี้
ครับ จี พี เอส ซี ช่วงนี้หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าอาจจะซบเซาหน่อยแต่ผมว่าก็ไม่ได้แย่นะครับแนวรับเขาอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดบาทซึ่งก็เป็นแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันผมว่าน่าจะพอยืนได้แต่ต้องรอจุดกลับตัว สักนิดนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเค ถามให้แล้วนะคะ ต่อไปถามตัว ที ยู พี่บ๊วย ที ยู จ้า แนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
ตัว ที ยู นะครับกลับมายืนเหนือ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดบาทได้ผมว่าส่ง
อืม
น่าจะรอฟื้นตัวผ่านยี่สิบสองบาทขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแนวต้านเดิมเนี่ยก็เป็นไฮจากแถวยี่สิบสามบาททรงดูดีนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ลุ้นกลับตัวขึ้นไปต่อนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปมีถามถึงตัวบ้านปูค่ะ
บ้านปูอาจจะหวือหวาหน่อยนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่าราคานี้ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะฝ่าระดับ
ค่ะ
สิบสาม บาทขึ้นไปนะครับก็แนวต้านเดิมตรง
อืม
สิบสามบาทเก้าสิบ สิบสี่ บาทนี่แหละ เป็นแนวต้านที่เป็นไฮเดิมเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะประกาศเพิ่มทุนรอบที่แล้วนะครับ
อืมโอเคได้เลยพี่บ๊วยครบถ้วนเลยวันนี้ขอบคุณพี่บ๊วยนะคะมีอะไรจะฝากถึงพี่ๆนักลงทุนหน่อยไหม
นะครับ ครับสำหรับคนที่เล่นฟิวเจอร์นะครับ โดยเฉพาะ Security Index Future เนี่ยวันนี้ทางส่วนทาง Thailand Clearing House เนี่ยมีการปรับ Margin ลงอีกแล้วนะครับ ก็คือใช้เงินไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็เทรดตัว Safety Index Future ได้แล้ว หนึ่งสัญญา นั่นก็อยากจะย้ำเตือนนะครับว่าสัญญาหนึ่งเนี่ยวางอย่างน้อย สามหมื่น บาทนะครับ แม้ว่าเขาจะให้วางน้อยแต่เราวางเยอะไว้ก่อนนะครับเราก็ใช้ควบคู่กับ
อืม
Money Management อ่านะ Money Management แล้วก็ต้องมี Stop Loss ด้วยนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ ห้าถึงแปด จุดเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วตอนหนึ่งรอบนะวันนี้ฝากไว้ด้วยครับ
ค่ะได้เลยขอบคุณคำแนะนำดีๆนะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอ่าขอบคุณคำแนะนำจากทางด้านพี่บวยนะคะคุณภมร สุวรรณสาครกุลจากทางด้านบล.กรุงไทยซีมิโก้นั่นเองใครที่ชอบคำแนะนำสไตล์นี้นะคะติดตามได้ทุกวันอังคารนั่นเองนะคะหรือว่าถ้าจะให้ดีอ่าขอบคุณมากๆกดไลค์ให้กับเอ่อนักวิเคราะห์ที่เข้าในรายการของเราด้วยนะคะ